สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์วันหยุดผมพูดได้เลยว่าวันหยุดหลายคนรอวันนี้มานานแล้วสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนคุณผู้ชมก็ได้หยุดยาวเลย4วันรวดเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ทางรัฐบาลเขาจัดให้เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์อีก2วันสุดท้ายก็ขอให้เอาเวลาวันหยุดนี้ได้ไปพักผ่อนนะครับอย่าลืมแวะไปทำบุญกันนะทำบุญเยอะๆจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจแล้วได้พักผ่อนกันในวันหยุดสุดสัปดาห์4วันรวดแบบนี้นะครับแล้วก็วันอังคารก็ค่อยกลับมาลุยงานกันใหม่ในอังคารหน้านะครับวันนี้คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเคยสังเกตเพื่อนของเราข้างตัวบ้างไหมว่าเพื่อนที่เราคบค้าสมาคมอยู่บางคนคบกันตั้งแต่สมัยประถมบางคนคบกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับหรือบางคนเพิ่งจะมาคบกันตอนที่มาทำงานแล้วได้เป็นเพื่อนกันนะครับทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่า เพื่อนของเราแต่ละคนนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะเรามารู้ตัวตนของเขาดีกว่าว่าเพื่อนของเราที่เราคบเราเจอหน้ากันอยู่ทุกวันเนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนซีหรือเป็นเพื่อนคบกันแบบไปเรื่อยๆนะมีหลากหลายแบบเขาบอกเพื่อนแต่ละกลุ่มที่คบเนี่ยก็หลากหลายลักษณะกันไปนะครับเริ่มจากชาวราศีเมษก่อนนะครับใครที่มีเพื่อนเกิดในราศีเมษเขาบอกว่าพูดเยอะมากมายแต่หายเมื่อเจอ คนที่ถูกใจนะครับโอ้บางทีเนี่ยคุยกับเราต่อยหอยเลยเยอะแยะมากมายมามอยหอยสังสารพัดสารเพเลยพอเจอคนที่ใช่ปั๊บจะกลับเป็นอีกคนนึงเลยคือเป็นคนที่ไม่พูดเนี่ยเงียบนิ่งอายไปเลยอันนี้ก็แปลกดีนะครับมากันที่ชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับใครมีเพื่อนเกิดราศีพฤษภเขาบอกว่าเพื่อนคนนี้เขาขี้น้อยใจมากนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยต้องรู้จักเอาอกเอาใจเขานิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรนิดหน่อยก็ขี้น้อยใจขี้งอนนะครับแต่ไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมกดง่ายหายเร็วคนราศีพฤษภเขาเป็นแบบนี้แหละนะฮะ ใครที่มีเพื่อนนะครับคนสนิทของเราเนี่ยเป็นชาวราศีเมถุนเขาบอกว่าเพื่อนหน้าตาดีนะครับไปไหนใครก็มองอุ๊ยอันนี้มันจะดูเด่นกว่าเราไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ขำๆนะแต่จริงๆคนชาวราศีเมถุนเนี่ยอัธยาศัยดีอะไรดีก็โดยรวมแล้วดูดีนะครับ สำหรับคนที่มีเพื่อนเป็นคนเกิดราศีกรกฎนะเขาบอกว่า เพื่อนนะครับเพื่อนมักจะมีเรื่องมาปรึกษาบ่อยๆนะครับเป็นงานอดิเรกเลยเรามักจะเป็นศิราณีชั้นดีให้กับเพื่อนคนนี้เลยแสดงว่า มีเพื่อนเป็นชาวราศีกรกฎนี่จะมีเรื่องมาให้มาปรึกษาตลอดนะครับทำใจหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกครับคนคนนี้ก็มีเรื่องสัพเพเหระมาคุยกับเราว่าง่ายๆนะฮะไปกันที่เพื่อนที่มีคนที่มีเพื่อนที่เกิดชาวราศีสิงห์ดีกว่าเกิดราศีสิงห์เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่เสน่ห์แรงนะครับหัวกระไดไม่แห้งน่าอิจฉาเลยว่าเพื่อนคนนี้โอ้โหมีแต่คนมาชอบมาจีบไปไหนมาไหนก็โอ้โห ทุกคนต้องมองทุกคนต้องตามว่าง่ายๆนะราศีสิงห์เนี่ยเขาเป็นคนมีเสน่ห์แรงนะถ้ามีเพื่อนแบบนี้ต้องทำใจนิดนึงสำหรับราศีกันนะครับเพื่อนแบบนี้เขาบอกเป็นเพื่อนที่แปลกนะครับมีอะไรก็คือเฮฮาถึงไหนถึงกันนะครับกล้าได้กล้าเสียบ้าๆบอๆไปกันได้นะครับฮากันให้สุดโต่งไปเลยก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ สำหรับคนที่เกิดราศีตุลเพื่อนแบบนี้ก็บอกว่าเป็นคนที่พูดน้อยนะครับแต่ว่าถึงเวลาเอาการเอางานในหน้าดูเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยโมโหร้ายด้วยอย่าให้อารมณ์เธอขึ้นอารมณ์นางขึ้นก็ห้ามกันไม่อยู่เลยเพื่อนลักษณะแบบนี้นะครับต่อมาราศีพิจิกใครมีเพื่อนราศีพิจิกก็บอกว่าเพื่อนดูหน้าดูแบบค่อนข้างที่จะแบบหน้านิ่งเหมือนหยิ่งนะแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกนะครับความจริงใจที่สุดเลยนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยใครได้เป็นเพื่อนเนี่ยมีความจริงใจมากนะดูหน้านิ่งๆเหมือนหยิ่งแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนจริงใจมากนะฮะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเพื่อนแบบนี้เขาบอกเป็นเพื่อนใจใหญ่โอ้โหสายป๋าเลยล่ะป๋าเปป๋าดันเลยมั้งเปได้ทุกอย่างถ้ามีตังขอให้บอกซื้อเลี้ยงเพื่อนหมดจะเลยล่ะหมดตูดก็เอาเลยล่ะว่าง่ายๆขอให้ถูกใจกับเพื่อนคนนั้นเปได้เต็มที่นะครับสำหรับราศีมังกรเป็นเพื่อนที่นะค่อนข้างที่จะแบบ โลกส่วนตัวสูงต้องคอยดูนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบให้ใครวุ่นวายเขามากนะ แล้วก็ราศีกุมนะครับเพื่อนกลุ่มนี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ตรงๆนะครับถึงไหนถึงกันใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ได้คือได้นะครับบางทีเหมือนขวานผ่าซากฟังไม่เข้ารูหูหรอกแต่ไม่มีอะไรหรอกคนเขาเป็นคนตรงๆแหละว่าง่ายๆส่วนกลุ่มสุดท้ายถ้ามีเพื่อนเป็นคนเกิดราศีมีนเขาบอกว่าเพื่อนจะดูมุ้งมิ้งสายหวานออกชมพูนิดๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบหน่อมแนมนิดนึงนะครับดูแบบ น่ารักน่ารักอ่ะก็ดีนะมีเพื่อนลักษณะแบบนี้สบายๆไม่เครียดดียังไงก็มิตรภาพความเป็นเพื่อนของเรานั้นจริงใจให้ต่อกันก็ดีที่สุดแล้วนะครับรักเพื่อนกันให้มากๆวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขในวันหยุด4วันนะครับเจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ